Star Energy พลังดวงดาวแห่งการสรรสร้าง โลกเราคือส่วนหนึ่งของจักรวาล มีทั้งดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ต่างๆอยู่มากมาย ดาวทุกดวงมีแรงกระทำดึงดูดซึ่งกันและกัน ทุกครั้งที่ดาวเดินโคจร ย่อมส่งอิทธิพลต่อโลกไม่มากก็น้อย การกล่าวถึงพลังงานดวงดาวของช่อง Tarot Way ไพ่แห่งชีวิต เป็นการอ่านดาวตามความหมายโหราศาสตร์ตะวันตก เรามาเรียนรู้ดวงดาวเพื่อให้เข้าใจชีวิตกันมากขึ้น ในวันนี้ดาวดวงไหนส่งอิทธิพลอย่างไร ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ Tarot Way ไพ่แห่งชีวิต ชะตาฟ้าลิขิตหรือใครกำหนด ศาสตร์พยากรณ์ให้คำตอบคุณได้ ดูแลดวงชะตาผ่านไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล โหราศาสตร์ตะวันตก รักษาเยียวยา กาย ใจ จิตวิญญาณ เป็นหนึ่งเดียวกัน หากชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับฟังข่าวสารดีๆ ได้เลยนะคะ พลังงานเดือนกันยายนนี้ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ในวันที่ 11 กันยายน 2566 ดาวอังคาร เจ้าแห่งพลังสร้างสรรค์ การลงมือทำ เดินเข้าราศีตุล 9 องศา และดาวพุธ ดาวนักสื่อสาร เดินถอยหลังไปที่ 9 องศาราศีกันย์ เป็นวันที่คุณควรใช้ความคิดเขียนลิสต์สิ่งที่ทำมาเมื่อต้นปี เช็คดูว่าอะไรสำเร็จ อะไรที่ยังเป็นข้อจำกัด และเวลาอีก 3 เดือนข้างหน้า คุณวางแผนอยากมีชีวิตแบบไหน เมื่อทบทวนข้อมูลพร้อมแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือทำ สร้างสรรค์สิ่งนั้นด้วยความตั้งใจ เชื่อมั่นในตัวคุณเอง เรื่องงาน หาข้อจำกัดที่เคยปิดกั้นคุณไว้ เรื่องไหนที่เรายังไม่เคยแสดงความสามารถในสายงานวิชาความรู้ที่มี เวลานี้เหมาะกับการลงมือ action สร้างผลงาน ในอนาคตความสามารถนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้ตัวคุณเอง ด้านธุรกิจการเงิน ทบทวนบัญชีรายรับรายจ่ายทั้งหมดอย่างละเอียดค่ะ แยกเป็นรายเดือน รายหัวข้อ รายรับแยกเป็น Passive Income และ Active Income จะทำให้คุณคำนวณรายรับและวางแผนได้ดีขึ้น ส่วนรายจ่ายจัดลำดับสิ่งที่จำเป็นก่อน ต่อมาคือรายจ่ายที่ควรกับการลงทุน เช่น ลงคอร์สเรียนพัฒนาตนเองเพิ่มความเชี่ยวชาญ รายจ่ายนี้คุ้มและยังให้ผลตอบแทนในอนาคต ส่วนรายจ่ายตามอำเภอใจใช้ได้นะคะ ถ้าคุณมีกองทุน เงินสำรอง และเงินเก็บที่มากพอค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ คนมีคู่หรือคนมีครอบครัว หาเวลาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ถ้าเคยมีปัญหากัน หันหน้ามายิ้ม พูดคุยใช้ใจในการสื่อสาร จะเจอทางออกที่ดี คนโสด ไม่ว่าจะโสดมานาน หรือเพิ่งโสดมาหมาดๆ ขอให้คุณถามใจดูนะคะ ว่ายังมีบาดแผลหรือความคิดลบเกี่ยวกับความรักอยู่หรือเปล่า ถ้ามีค่อยๆเยียวยา ให้อภัยอดีต กอดตัวเองแน่นๆ คุณเข้มแข็ง คุณเก่ง คุณมีคุณค่า เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ ในวันหนึ่ง คุณจะเจอคนที่พอดีกับหัวใจคุณแน่นอนค่ะ ในวันที่ 11 กันยายน 2566 เรามาใช้พลังดาวอังคาร 9 องศา ราศีตุล action ในสิ่งที่ปรารถนา และพลังดาวพุธ 9 องศา ราศีกันย์ คิดวิเคราะห์ทบทวนข้อจำกัด และสิ่งที่คุณต้องการกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Tarot Way ไพ่แห่งชีวิต เป็นกำลังใจให้กับทุกการเติบโตนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์